หลอง ตอนนี้ลูกชายกูซื้อเหล้ามาให้กูขวดหนึ่งนะมึงฝากเงินฝากตีนพ่อมึงเนี่ยฝากมาสองร้อย
อืม
กูไปซื้อเหล้าขาวมันร้อยสามสิบ
อืม
มันแค่นี้มันกูก็ตายเลย
ขอซื้อให้กินมื้อได้จักขวดบอกมันเด้อ
นี่ไอ้ตั้มมันซื้อให้วันละกัก
อืมกากบ้าอะไรเว้ย
วันละกักวันละแบนไอ้ตั้มอ่ะลูกชายเทวดากูนี่แต่กูก็รักของกู
อืม
นะเอางี้มึงกับมันอ่ะกูก็รักเท่ากันแหละแต่ว่ากูห้าสิบห้าสิบอ่ะ
นะ
มึงให้กูแค่นี้
เจ้านี่ตอแหลเนาะป๋าจาง
มันจะพอมึงตัวแหลปากสกปรกนะ
เจ้าล่ะตอแหล
กูกูไม่ใช่คนธรรมดานะกูคนทั่วโลกนะไอ้หลองมึงซื้อมาได้ไงเหล้าสองร้อยนี่หมดแล้วน่ะกูจะไปเอาไหนกินดีปะกูกินกับพ่อกับแม่กู
ด่ามันที่นานดิ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์สารเลว
เออ
กูกินกับพ่อกับแม่กูมันก็บอกแล้วคือสองร้อยกูตายดิสิบหายไอ้สัตว์เลวเลวที่สุดเลวสุดสุด
เออ
ไอ้เหี้ย
ยกยกยกกว่าเนี่ยยกโชว์กัน
นี่กูยกแก้วเนี่ยมึงดูดิพ่อกูจะได้กินไหมพ่อแม่กูจะได้กินไหม
ยกยกยก
อ่ะกูยกแก้วไอ้ตั้มมันกินเหล้าขาวกู
เออ
มึงคิดดูสภาพมันกินเหล้าขาวกูมันกลัวอีอีโฮล่าอีลาโฮล่าโฮเล็ก
เอายกยกยก ยกยกยก
เอาอย่ามันบอกว่ายกกูจะน้ำมันจะหมดแล้วส่งมาใหม่
ยกเถอะอืม
อ่า